กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องจ้ามากินตำซั่วเล็บมือนางนำกันจ้า ผักกับผักแกมเฮามีสลัดจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ผักขาล่ะผักกาดจองลวกมาจ้าลงมือนำกันเลย สีสัน แซ่บนัว ซดน้ำก่อน มาจ้ะ ยุ้มเส้นนำกัน ใส่เส้นกระปุนมาพร้อม เส้นกระปุน เส้นสดคือเก่าจ้า ฮ้อน เปิดพัดลมใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ ผักขา ยุ้มเส้นนำกันจ้ะ เล็บมือนาง แซ่บ นัวคือเก่า แซ่บๆจ้ะ แดดคัก <laughs> เออทำคลิป มาจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆนำกัน รถส่งของ
ไอ้นี่ก็มั่ว บ้านนู้น
กันจองลวก
นู่นบ้าน มันบอกว่าอะไรวะรถมาส่งอะไรวะบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเรา
ซิมบ่ยาย
โอ้ยย่านมันเปียก
แซ่บ นั่งลงดีๆลูก ร้อน คำใหญ่ๆเลยจ้ะ มาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กินต่อ
เอาไว้ใส่แกง
แซ่บๆ เส้นขนมจีนขาดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้มันได้มากก็ดีวะเอามานัดเลย มาแล้ว
กิน มือใหญ่ กินทั้งข้าง <laughs> แซ่บๆจ้ะพี่น้อง สีสัน ง่ายๆ เล็บมือนางลองชิมดู อ่ะ ไปช่วยกล่อง เผ็ดคักเบิ่งสีสันจ้ะพี่น้องจ้ะ สุดยอด ชิมดู ให้ยายชิมเดี๋ยวมึง
พอเอาบ่
ครับ
กินไม่ดอกนี่บอก
กินเบิดหลอกเลย แซ่บ ถ้าห้ามบ่ลวกมันสิขม ลวกแล้วบ่ขม
กินก็น้ำปลาร้าเนาะอร่อยเลย
อืม อืม ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าขอบคุณจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า